สวัสดีค่ะ ยามเช้ายามเย็น บรรยากาศ สดชื่น สบายสบาย ตามสไตล์ บ้านเมืองของประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยจะไปที่ไหน ก็จะมีบรรยากาศ มีธรรมชาติ มีความเจริญของสิ่งต่างๆ ควบคู่ไปกับ ธรรมชาติ บรรยากาศ ความสดชื่น ความเขียวชอุ่ม ถนนหนทางที่เจริญ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้ปกคลุม มีความเจริญของอุตสาหกรรม และอะไรต่างๆมากมายนะคะ เราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยค่ะ สวัสดีค่ะ